สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมยิ่งครับ ช่องดูพระดีครับวันนี้ นี่เลยครับเหรียญสวยๆครับ เหรียญรุ่นชนะจน100ปีครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ทำการ ไลฟ์สดนะครับ รายการรุ่นเนื้อให้เพื่อนพี่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ เช่าหาบูชาแล้วอันนี้คือเหรียญที่อยู่ด้านหน้านี่คือลูกค้านะครับ ท่านได้เช่าหาแล้วก็เป็นเจ้าของไปเรียบร้อย วันนี้ผมถือโอกาสดีครับ ก่อนจะแพ็คส่งลูกค้าครับ ขอมา รีวิวนะครับ ให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ กราบขออนุญาตนะครับ ท่านเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ เหรียญทุกเหรียญในนี้นะฮะมีเจ้าของแล้วนะครับ จะสร้างน้อยมากครับ สร้าง90ลังนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมครับเหรียญแรกเลยครับ เราจะไปกันเร็วๆนะครับ นี่เลยครับ เหรียญแรกเลยครับ โอ้โหสวยครับ ลายธงชาติแบบนี้ครับ เป็นเนื้อ อัลปาก้านะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ โอ้โห ลงยาจีวรครับ ต่อไปครับ เนื้อนิยมครับ นิยมครับ ทองแดงซาตินลงยาเขียวครับ ลงยาเขียว โอ้โห เลขเรียงด้วยนะครับเนี่ย เลขสวยมาก 1 2 3 นะครับ ตามด้วยนี่ครับ สุดยอดนะฮะ องค์นี้ ทองทิพย์หน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรครับ ลงยาหลังไก่สร้าง90เหรียญครับ ครับอัลปาก้าครับอัลปาก้าซาตินลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับ ลงยาไก่เช่นกันครับ โอ้เลข8โคตรเทพเลย เลขเทพครับ เลข8ครับเลขรวยครับ นี่ฮะ ต่อมาครับ อัลปาก้าซาตินลงยาม่วงครับพี่ ทุกท่านครับ สวยๆครับ อันนี้เลขสวยครับ อันนี้ เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาลายพรางฟ้าครับ และก็เลขเทพอีกเช่นกันครับ เลข9ครับ เลข9นะครับ สวยมากครับ แต่ละเหรียญนะฮะ อันนี้ก็อัลปาก้านะครับอัลปาก้าลงยาลายธงชาติลงยาจีวรครับ เด็ดครับ เด็ดองค์นี้ มาแถวนี้บ้าง แถวนี้บ้าง อัลปาก้าซาตินลงยาแดงนะครับอัลปาก้าซาตินลงยาแดง อ๋อครับ อัลปาก้ายาเขียวลงยาจีวร เอ้ยไม่ใช่อัลปาก้าครับขออภัยครับ ทองทิพย์ ลงยาเขียวลงยาจีวรครับ แล้วก็นี้ครับเป็นอัลปาก้าครับ หน้ากาก นะครับ หน้ากากทองทิพย์นะฮะ ส่วนองค์นี้ครับ ทองแดง ลมซาตินครับลงยาแดงลายเสือครับโอ้โหเด็ด องค์นี้ นี่ครับทองแดงซาตินลงยาแดงครับลงยาจีวร และอีก สุดท้ายครับ ทองทิพย์ลงยาส้มลายเสือลงยาจีวร เรียกได้ว่าสวยทุกเหรียญแน่นอนครับชุดนี้นะครับ ชนะจน100ปีครับนะขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่รับชมแล้วก็ขอบคุณท่านลูกค้าเจ้าของใหม่พระ ทุกเหรียญตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะมีเจ้าของทุกเหรียญแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามี พระสวยๆมาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ